สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาอธิบายเรื่องอาระบบคุณสมบัติต่างๆของอาหน้าต่างโปเกมอนตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ชมผ่านในส่วนของ playlist ครับ Mega Monster สามารถรับชมได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองเมื่อมาแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะฮะก็ อี พี ที่แล้วนะฮะผมได้ทำการอธิบายในส่วนของอ่าหน้าต่างทางด้านขวามือนะครับในหัวข้อโปเกมอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจระบบต่างๆเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเวอร์ชันนี้เป็นภาษาไทยด้วยมันก็จะง่ายต่อการเข้าใจนะฮะต่อมาครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในโซนของด้านซ้ายมือกันบ้างนะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์เครื่องประดับ วิวัฒนาการมิตรฟื้นคืนชีพสืบทอดและชุดแต่งกายนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าอ่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคก็มาเริ่มกันที่ นะครับ ทั้งล่างก่อนละกันวิวัฒนาการนะครับ วิวัฒนาการหมายถึงนะครับการ evolution นะครับโปเกมอนนั่นเองยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอาโปเกมอนร่างเล็กๆก่อนละกัน อิชิซูโบเตะก็ได้นี่ครับก็สามารถจะ evolution เป็นโกลอนและโกโรเนียได้นะครับผมก็โดยใช้นะครับค่าใช้จ่ายก็คือใช้ทองในการอัปเกรดนะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าเกิดว่าอิชิซูโบเตะเนี่ยจะเปลี่ยนร่างเป็นโกลอนเนี่ยนะครับต้องมีเลเวลถึงสิบหกนะฮะแล้วก็จะมีการตีบวกโปเกมอนให้ถึง common บวกหนึ่งที่เป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ evolution โปเกมอนเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเพิ่มนะครับในส่วนของเลเวลโปเกมอนไปก่อนได้นะครับตรงนี้ อ่ะเราก็เพิ่มเป็นเลเวลสิบเจ็ดให้มันเกินสิบหกไปก่อนนะครับนี่ครับมันก็จะติ๊กถูกว่าเลเวลผ่านส่วนการตีบวกเราก็อัพตรงนี้เป็นตีบวกหนึ่งเห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นเนี่ยตีบวกหนึ่งแล้วเราเข้ามาที่ evolution อีกครั้งหนึ่งนี่ครับเงื่อนไขทุกอย่างก็จะผ่านแล้วเราสามารถที่จะ evolution ได้ ตัวชิปเตะก็จะทำการเปลี่ยนร่างโปเกมอนนั่นเองเป็นโกลอนนั่นเองนะฮะง่ายๆนะครับนี่คือการ evolution นะครับทุกคนสามารถทำได้นะครับโดยการดูเงื่อนไขนะฮะน้องๆบางคนนะครับมาเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรกเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเอาพี่ทำไมผมกด evo ไม่ได้นะครับอ่ะพอจะเปลี่ยนเป็นโกโรเนียเนี่ยคุณจะต้องมีเลเวลสามสิบหกแล้วก็ตีบวกเป็นขั้นแรกบวกหนึ่งนะถึงจะทำได้นั่นเอง อ่ะประมาณนี้ครับนี่คือช่องหน้าต่างแรกนะ ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนของหัวข้อที่สองนะฮะก็จะเป็นหัวข้อมิตรหรือ Friendship นั่นเอง หัวข้อนี้ครับจะเป็นการที่เราจะให้อาหารโปเกมอนนะฮะก็จะมีอาหารตั้งแต่ระดับพื้นฐานเลยนะครับพื้นเขียวก็จะให้นะครับในส่วนของอ่าค่าความสนิทน้อยหน่อย อย่างเมื่อกี้ผมให้ไปสิบถ้าเป็นอันที่สองครับสีฟ้าเนี่ย จะให้เยอะหน่อยนะครับเห็นปะถ้าสีม่วงก็จะได้เยอะหน่อย สีทองก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของค่าความสนิทสนมเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการเพิ่มนะครับในส่วนของพลังของโปเกมอนได้นะครับ ให้เรามามองด้านขวามือครับจะมี stat พื้นฐานของโปเกมอนเนาะแล้วก็มีพลังพิเศษที่ได้จากการอัปเกรดค่าหัวใจนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเลเวลนะฮะยี่สิบคุณจะได้ stat พื้นฐานทุกช่องเลยนะครับบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับถ้าเลเวลสี่สิบนะฮะคุณจะได้เลือด สามเปอร์เซ็นต์เลเวลหกสิบคุณจะได้ crit rate สามเปอร์เซ็นต์ crit damage สามเปอร์เซ็นต์นะครับเลเวลแปดสิบครับคุณจะได้ stat พื้นฐานของโปเกมอนนะครับธาตุนะครับล็อกคือธาตุอะไรธาตุหิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยคุณจะได้พลังโจมตีกายภาพเลเวล สามเปอร์เซ็นต์เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบครับโปเกมอนของคุณเนี่ยจะได้พลังป้องกัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งกายภาพและเวทเลยเลเวลสองร้อยจะได้ block rate สามเปอร์เซ็นต์นะเลเวลสองร้อยห้าสิบจะได้พลังป้องกันกายภาพและเวท สามเปอร์เซ็นต์เลเวลสามร้อยครับจะได้พลังโจมตีกายภาพและเวท สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมไอ้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลสามร้อยห้าสิบครับจะได้อ่า พลัง ในส่วนของอ่า physical ignore นะครับก็คือตีไม่สนพลังป้องกัน สามเปอร์เซ็นต์ทั้งกายภาพและเวทเลย แล้วก็เลเวลสี่ร้อยครับจะได้โบนัสโจมตี สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดน damage เบาลง สามเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่ร้อยห้าสิบครับจะได้พลังในส่วนของการป้องกันกายภาพและเวทในส่วนของกายภาพและเวท ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุดท้ายครับเลเวลห้าร้อยครับคุณจะได้นะครับถ้าไม่ตาย ultimate skill damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสูงสุดนะฮะของค่าความสนิทอยู่ที่เลเวลห้าร้อยนะฮะเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นั่นเองเราสามารถกดอัปเกรดด่วนได้เลยมันก็จะอัปเกรดเต็มช่องได้เลยก็เป็น สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอัพถึงขั้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีแบบนี้ให้ดู เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับอย่างผมเลเวลสี่สิบห้านะก็จะมี ยี่สิบ กับ สี่สิบ ที่ออก ส่วนของผลพลังพิเศษไปแล้วถูกไหมครับอ่ะโอเคนะประมาณนี้ส่วนไอเทมต่างๆเนี่ยสามารถหาได้นะครับนี่จากการจั่ว การ์ดเหรียญซื้อในร้านค้าหรือเข้าไปใน dungeon นะครับจั่วการ์ดเหรียญหน้าตาเป็นไงก็คือตรงนี้ครับมันจะเป็นจั่วการ์ดเหรียญตรงนี้ เนี่ยเรามาหาของจากตรงนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็ร้านค้าต่างๆก็มาซื้อได้นะครับมันมีขายอยู่เยอะแยะไปนะครับเห็นไหมเยอะแยะไป นะครับอ่ะโอเค ต่อมานะครับเราไปดูกันหัวข้อถัดไปครับจะเป็นหัวข้อฟื้นคืนชีพครับหัวข้อฟื้นคืนชีพจะเป็นการเลือกโปเกมอนนะครับเราจะฟื้นฟูในส่วนของทรัพยากรทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นครับเราจะทำการฟื้นฟูโปเกมอนหนึ่งตัว ยกตัวอย่างเช่นโกลอนเมื่อกี้แล้วกันนะครับนี่ครับ จะมีค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูคือใช้เพชรนะครับสิ่งที่เราได้รับกลับคืนมาครับก็คือทองนะครับอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆที่เรากดอัปเกรดให้กับโกลอนไปนะครับผมอ่ะเราฟื้นคืนชีพให้ดู แบบนี้ครับ โกลอนก็จะกลับไปเป็นเลเวลกากๆเหมือนเดิมคือเลเวลหนึ่งนะครับแล้วเราจะได้ของรางวัลมา เป็นการเหมือนรีรีของไปรีของมาไปเรื่อยๆเนาะโอเคไหม อันนี้คือหัวข้อเกิดใหม่ครับ หัวข้อสลายตัวครับ คือการเอาโปเกมอนที่คุณไม่ได้ใช้งาน ห้า ตัวนะ เอามาทำการย่อยนะฮะ คุณก็จะได้รับไอเทมชิ้นนี้ครับ มันจะเป็นอ่าโปเกมอน Soul Stone นะครับ เอาไว้ใช้แลกของในร้านค้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแลกให้ดู นี่ครับ เรามาย่อยได้ โปเกมอนที่เป็นส่วนเกินของทีมหรือเราได้มาซ้ำๆเนี่ย เราก็มาใช้วิธีการสลายตัวได้นะฮะ ไอเทมสีม่วงๆครับ สามารถเอาไปทำได้บ้างครับ สามารถเอาไปที่ร้านค้าครับ แล้วคุณก็เอามาซื้อของตรงนี้ได้นะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นเศษตรงนี้ครับ เอาสามารถเอามาแปลงเป็นเศษโปเกมอนได้ เพื่อที่จะไปเอาโปเกมอนที่อยากจะได้ก็ได้นะครับตรงนี้ อย่างผมมี สองร้อย เศษ ผมก็จะไปแลกโปเกมอนที่ผมต้องการเป็นชิ้นส่วนแล้วก็เอามารวมอีกทีนึง อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ หัวข้อฟื้นคืนชีพยังไม่หมดครับ ก็จะมีเรื่องรายการยึดครองนะครับ รายการยึดครองก็จะเป็นการย่อยอุปกรณ์เนาะ ไม่มีอะไรตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นหัวข้อฟื้นคืนชีพไง ฟื้นฟูโปเกมอนนะครับ ได้ของคืน แล้วก็เอาโปเกมอนมาสลายได้ อ่า Soul Stone มานะครับผมตรงนี้ ถัดไปนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อสืบทอดนะครับ หัวข้อสืบทอดเนี่ยจะเป็นหัวข้อที่จะเอาไว้ใช้สลับสับเปลี่ยนนะครับในส่วนของนิสัยโปเกมอนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแป๊บนึง เอาตัวอย่างแล้วกัน แอปโซก็ได้นะ แอปโซ ไปที่ สืบทอดแล้วกัน นี่ครับ เราสามารถที่จะหาแอปโซนะครับ มาสลับนิสัยกัน เอานิสัยคล้ายๆกันเลยเนาะเนี่ย เป็นการสลับนิสัย มันจะใช้ในกรณีสมมุติเราเล่นโปเกมอนไปหนึ่งตัว สมมุติผมเล่น มาชาโดก็ได้นะครับ แล้วผมได้นิสัยไม่ดี แล้วผมก็เล่นไปก่อนนะครับ พอในอนาคตผมไปเจอมาชาโดนิสัยดี ผมก็จะมาสวิตช์นิสัยกันใช้เพชรหนึ่งร้อยแค่นั้นเอง จบง่ายๆนะครับผม มันคือการสลับนิสัยนั่นเอง ช่องที่หนึ่งเนาะ จะเป็นมันจะเขียนว่าช่องธรรมชาตินะฮะ ส่วนนี้ครับก็จะเป็นการนะครับสลับสับเปลี่ยนค่า stat นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นค่าความพยายาม สุดท้ายก็จะเป็นค่าหัวใจ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เราสมมติเรามีโปเกมอน rare หายากแค่ตัวเดียว เราก็เล่นไปก่อนนะฮะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากเนาะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาสับเปลี่ยนนิสงนิสัยเปลี่ยนทุกอย่างได้หมดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หัวข้อสืบทอดนะ ต่อมานะครับ หัวข้ออีกสองหัวข้อที่เหลือนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องประดับแล้วกัน เครื่องประดับเนี่ยจะเป็นการที่เราทำการอัปเกรดนะครับ ให้เครื่องประดับชิ้นส่วนเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ เดิมที่เนี่ยมันจะเป็นพื้นอย่างนี้เลยขาวๆนะครับผมเป็นพื้นขาวๆนะครับเลเวลหนึ่งเรามีหน้าที่แค่ทำการอัปเกรดนะครับ enchant เนี่ยโดยใช้ทอง enchant ได้นะครับเนี่ยทีละหนึ่ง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 ไล่ไปเรื่อยครับนี่ครับพอถึงเลเวลสิบเนี่ยนะฮะมันจะให้เราใช้นะครับ Trinket Blueprint สามารถหาได้จากด่านผจญภัยระดับหายากนะฮะมันจะ drop เฉพาะด่านยากเท่านั้นนะครับพอ drop มาปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการเบรกได้นะครับโอเคไหมพอเบรกเสร็จปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นขั้นสีเขียวเห็นไหมฮะข้างหลังแล้วก็ทำการอัปเกรดต่อซึ่งนะฮะในหัวข้อเนี่ยมันมีการอัปเกรดแบบ เร็วด้วยนะครับ แบบรวดเร็ว ก็จะใช้ตัวนี้อัปเกรดต่อเห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นพื้นเขียวบวกหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีทองตามลำดับนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ก็ได้ กลายเป็นสีฟ้านะครับ อ่าบางตัวก็จะเป็นสีม่วงอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือการ up level แหละนะฮะ up level เปลี่ยนขั้นไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของเครื่องประดับ ซึ่ง สี่ ชิ้นเนี่ยให้ไม่เหมือนกันนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะให้เป็นพลังโจมตีทั้งกายภาพและเวทนะครับ ชิ้นที่ สอง จะเป็นเลือดนะฮะ ชิ้นที่ สาม จะเป็นพลังป้องกันและเลือด ป้องกันกายภาพนะครับ ชิ้นที่สี่เนี่ยจะเป็นป้องอ่าป้องกันเวทแล้วก็เลือดนะสี่อันนี้ stat ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อ enchant นะครับ enchant จะเป็นการ up level เปลี่ยนขั้นนะฮะ โอเคไหม ส่วนหัวข้อสองเนี่ยจะเป็นการอัพดาวนะฮะ การอัพดาวก็คือจะใช้ไอเทมชิ้นนี้ครับ Emerald Star Stone หาได้จากการสุ่มกาชารับจากกิจกรรมต่างๆ ซึ่งแจกเยอะมากๆ ก็เอามาใช้อัพดาวได้นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราจะทำการอัพดาวของอ่า gem necklace ตัวนี้นะครับ ก็ใช้หมด สี่ ชิ้นกับทองอีก ห้าพัน นะครับ มันก็จะได้ stat เพิ่มขึ้นไหมครับ จาก หนึ่ง เป็น สอง ดาว ก็ได้ stat เพิ่มเป็นหลักร้อยเลยนะครับ ยิ่งเราอัพเยอะมันก็จะได้เยอะ อันนี้คือการอัพดาวนะ ต่อมาก็จะเป็นการปลุกพลังนะฮะ การปลุกพลังจะใช้ชิ้นส่วนนะครับ Ocean Heart นะครับ ตรงนี้ก็สามารถหาได้จากร้านเครื่องอ่าร้านเครื่องไอเทมต่างๆ ที่ขายตามร้านค้านะครับ แล้วก็การสุ่มกาชาอะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่จะเอามาทำการปลุกพลังได้นะครับ ก็จะทำให้อุปกรณ์ตัวนี้มันเก่งขึ้น ในการปลุกพลังเนี่ยนะครับ stat หลักๆ ก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะผม จะไม่ใช่เป็นหน่วยแล้วนะ Enchant อัพดาวจะเป็นหน่วยนะ แต่ปลุกพลังเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้หลังๆเลย พวกปลุกพลังเนี่ยมันจะใช้พวก late game รอให้พลังเราเยอะก่อน พออัพเป็นเปอร์เซ็นต์เราจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้อ่านเป็นในส่วนของเครื่องประดับเนาะ ต่อมานะครับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์โปเกมอนนะ อุปกรณ์โปเกมอนเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายมากเลยนะครับ ก็กากๆเลยก็คือพื้นเขียว พื้นฟ้า พื้นม่วง แล้วก็พื้นทองนะครับ ไอเทมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ นี่จะเป็น item book หน้าตาเป็นแบบนี้ สีทองเนี่ยจะเป็นระดับ Legendary นะครับ เป็นอาวุธเฉพาะนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วแหละว่าอาวุธเฉพาะต่างๆเนี่ยสามารถใส่กับโปเกมอนระดับไหนตัวอะไร แล้วก็จะลงมาหน่อยก็จะเป็น epic สีม่วงนะฮะ แล้วก็เป็นสีฟ้า แล้วก็สีเขียว สีเขียวก็คืออาวุธกากที่สุดใส่พื้นฐานไปก่อน เนี่ยมันจะมีแยกเลยตำนานมหากาพย์หายากแล้วก็ทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับไอ้ไข่ตัวนี้ครับ Oval Stone เนี่ยนะฮะ ก็มี stat พื้นฐานแล้วนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์พกพาเนี่ยก็คือมันจะทำการเพิ่มเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าเพิ่มพลังป้องกันนะครับ เวท สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่สวมใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ก็หลักๆไอเทมพวกนี้ครับมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าโปเกมอนของเราเนี่ยเป็นโปเกมอนสายอะไร โจมตีกายภาพ โจมตีเวท ป้องกันกายภาพ ป้องกันเวท เป็นสายแท้ง เป็นสายโจมตี เป็นสาย support อะไรประมาณนี้เราก็ต้องดูอุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้ให้ถูกนะครับอ่าแล้วก็จะมีอุปกรณ์บางชนิดนะฮะที่ใช้กับโปเกมอนเฉพาะทาง เช่นนะครับอ่า Light Ball ตัวนี้ครับ Light Ball ตัวนี้ครับจะใช้เฉพาะตระกูลปิกาจูเท่านั้น มันก็จะทำการเพิ่มนะครับในส่วนของค่าพลังโจมตีสายฟ้าให้กับปิกาจูนะครับผมประมาณนี้แล้วก็โบนัส Energy โบนัส Damage อะไรประมาณนี้เนาะอ่าโอเค สามารถทำอะไรต่อได้บ้างครับ ก็จะมีการอ่ากดคำว่าอุปกรณ์จะเป็นการสวมใส่นะครับ กดไปที่ Enchant ครับ Enchant เนี่ยจะเป็นการอัพนะครับระดับของอุปกรณ์นะฮะอัพระดับของอุปกรณ์อัพยังไงครับ จะแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือ Enchant กับข้ามขีดจำกัด Enchant เนี่ยจะเป็นการอัพเวลอย่างเดียวนะฮะ ก็คือจะใช้ไอเทมตามนี้เลย ก็จะมีนะครับ Beginner Enchant Stone นะฮะ Intermediate Enchant Stone นะครับ นี่ครับ แล้วก็มี Advanced จะมีอยู่ สาม สีนะครับ ซึ่งจะให้ อี เอ็กซ์ พี ที่แตกต่างกันไป ถ้าเกิดว่าเราจะทำการอัปเกรดนะครับ เราก็แค่บวกเข้าไปแบบนี้ โอเคไหมครับ บวกเข้าไปไม่พอก็บวกเพิ่ม โอเคไหมครับ มันก็จะอัพเป็นเลเวลหกอะไรเงี้ย มันคือการ enchant การ enchant จะได้ stat เป็นหน่วยนะครับผม ก็คือการอัพเลเวลแหละนะครับผม หรือจะใช้อุปกรณ์ของมันเองอัพก็ได้นะครับ อืม คราวนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนถัดไปครับ ข้ามขีดจำกัด ข้ามขีดจำกัดคือการตีบวกนะฮะ อ่า ไม่เหมือนกันนะ enchant คือการเพิ่มเลเวล ข้ามขีดจำกัดคือการตีบวก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องใช้อุปกรณ์ชนิดเดียวกันนะครับ อย่างเงี้ย ต้องการ สอง ชิ้นเลย เพื่อที่จะทำการตีบวกหนึ่งเป็นบวกสองนั่นเอง stat เนี่ยจะได้ค่อนข้างเยอะกว่า enchant นะ ข้ามขีดจำกัดจะได้ stat ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษจะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเราใส่บวกหนึ่งหน่วยจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ พอเราทำบวกสองจะได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ Enchant เนี่ยคือการเพิ่มเลเวลนะครับ แล้วก็ได้ stat เป็นหน่วย stat พื้นฐานของโปเกมอนเลย หก อย่างเนี่ย ส่วนข้ามขีดจำกัดเนี่ย มันคือ buff พิเศษของอุปกรณ์ มันก็จะทำการเพิ่มขึ้นหลังจากที่เราตีบวกนั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของอ่าเนื้อหาของหัวข้อโปเกมอนตรงนี้นะครับ ทางฝั่งซ้ายมือนะฮะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะกันนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ